Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
มาตามมา
Hmm. Let's go.
เดี๋ยวเราเข้าบ้านนี้ก่อน ระวังคนด้วยนะ ดูดูด้วยเผื่อมีคน เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยมันจะมีคนส่วนมาก เสียงคนวิ่งเปล่าวะหรือว่า
มีเสียงอะพี่
ใจเย็นเว้ย คนปะวะ เฮ้ยคนคนอันนี้น่าจะคนใช่ วิ่งเข้าไปแล้ว ใช่ใช่ใช่คนวิ่งเข้าไปแล้ว เนี่ย
โอ้โฮ ครบเลยมั้งเนี่ย
Target spotted.
อยู่ในบ้าน ตามมา ตามมาตามมา
ครับผม
เดี๋ยวกดโฟงลิฟต์นะ ลองนะขึ้นไปแล้ว
บอตพี่ บอต
Watch out for ambushes.
คนไปไหนหมดวะ
ตรงนี้ไม่รูด้วย เดี๋ยวนะ ไอ้รูนี่ลงได้อย่างเดียวใช่ไหม? โอเค
ใช่ใช่
ฮะ ไม่ได้สมัคร
I'm watching.
โอ้มันอ๋อมันเข้าบ้านใหญ่หมดแล้วนี่หว่า เสียงอย่างนี้เข้าบ้านใหญ่หมดแล้ว
โอ้ยได้คีย์การ์ดแปดแสน
ไหน
นี่
เสียงบอทอยู่ไหน ข้างนอกเลย
แปดแสนเลยเหรออยากได้วะ drop ได้ไหม
Take it if you like.
ผมยังหลงทางอยู่เลยเอาจริง
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวตาหน้าเอาของแดงให้
ๆอ๋อไอ้ตรงนี้มันวนเป็นวงกลมนี่หว่า
เอามา
Extraction point is ready. It's marked on your map.
เอ้า มีคนเจอของแดงแล้ว
We're extracting here.
ไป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  ไปดักยิงคนกันดีกว่า
โอ้โห
ฝั่งนู้น ใครยิงมา เฮ้ยบอสไนบอสไนบอสไนยิงหน่อย โอ้ยเฮียบอสไนยิงแรงวะ
Reloading.
ผมไม่เคยเจอบอทสไนครั้งแรกเลยพี่
อ่าฮะไม่เป็นไร ฝั่งนู้น ฝั่ง museum
Let's go.
มันยิงกันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งข้างหลัง พอเลย ชุบแล้ว
มันคือบอทเหรอ โอ้โห
คนคนคน มันชุบกันอยู่
บอทสไน
ไม่ เสียงมันอยู่ข้างบนนะ อยู่บนหัวอยู่บนหัว
โอ้โหเล่นแบบใหม่แล้วรู้สึกตื่นเต้นแปลก
ตามมาตามมา อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ๆตรงนี้มีต้นคริสต์มาสโอเค
All units, airdrops have been deployed all around the map. Proceed to search for
อยู่ข้างบนข้างบน
ข้างหน้าบันได
items needed for the operation.
Enemy located.
เอ้าพี่บอกว่าอยู่ข้างบน
โอ้
Smoke mine down.
มามามาเดี๋ยว cover ให้ลากมานี่ลากมานี่ลากมาลากมาไปไปชุบมูนชุบมูน
I have cover here.
ชุบเลยชุบเลย
ผมจะข้ามไปคอร์สไง
ทางขวาเมื่อกี้ระเบียงเหรอครับ
ข้างบนขวาระเบียง
โอเคฮะ
เนี่ยเจอละ
Many thanks.
ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดออกมาก่อน
มุมมันได้เปรียบกว่าแล้ววะ
ไม่หรอกมันอยู่บนหัวเราเฉย
Watching.
เอาลองอีกแล้วมามา
อยู่ตรงหน้าต่างเลยพี่โผล่โผล่ไปคือ เห็นเลย
You're still breathing. Take it easy.
ตรงนั้นมันมีที่เหยียบด้วย
นี่
โอ้โหผมตกใจหมดเลยเมื่อกี้
Trust me, I won't.
Time to fight back.
โอ้โหกระสุนทองวะเนี่ยแตกหมดตัวเลยของ
Stop them!
พี่มีซ่อมนะเอาปะ
อ่าไม่เป็นไรครับผมผมเอามาผมเอามาผมว่าน่าจะกระสุนทองเหรอพี่ตัวที่ยิงผม
กระสุนทองกระสุนทองอยู่แล้ว
Some extraction points have closed. Check your map.
มีกระจกกันกระสุนโอเค
Cover me. Reloading.
เงียบ
รอดักอยู่
ผมก็รอหนักอยู่เผื่อมันได้
Building a cover.
เสียงมันวิ่งอยู่บนหัว
ยังไม่เติมเลือดอ่ะ เก้า
ไม่ไม่ผมไม่อยากส่งเสียงอะ
มันรู้อยู่แล้วเองอยู่งั้นน่ะ
รู้เหรอ
มันรู้
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นแต่มันรู้ดูพี่
ผมว่ามันรู้ว่าเราอยู่แถวๆเนี้ยมันน่าจะเช็คทุกมุมอยู่แล้วครับ
Better check the surroundings first.
เจอไหม
อ๋อนี่ไงมันอยู่บนหัวเรา
ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
Let's go here.
ตัวเดียวนะมีแค่ตัวเดียว ดูตรงนี้ไว้ดูตรงนี้ไว้เก้า
Move there.
เก้าเข้าตรงนี้ไว้
โอเค
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูหน้าต่าง มีแค่ตัวเดียว
มันเดินวนอยู่แถวๆบนหัวเราอะพี่ รอผมกินแมปก่อน ผมน่าจะตึงได้มากกว่านี้ถ้าผมกินแมป ผมรู้สึก ตกใจมากเมื่อกี้อยู่ๆมันโผล่มาตรงนั้น
Changing mag.
โอ้โห ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
บนหัวบนหัว
ตรงนี้ห้องไหนอะพี่
เหมือนตรงเนี้ย
This way.
โอเคครับ
Watch out for ambushes. No more hiding. Reloading.
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย โอ้ยดึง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 เลยดึงเลยดึงเลย โดนไฟพี่
Cheers, mate.
Tossing grenade. I'm reloading.
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนหนีไปแล้วมั้ง
ไม่คุ้นอะ ตรงนั้นมันกระโดดหนีได้ไหม
มันน่าจะหนีอ่ะเพราะว่ามันโดนพี่ยิงเกาะเกาะแตกแล้ว
ไม่หมายถึงมันกระโดดหนีได้ไหมตรงเนี้ย
ได้ ไปขึ้นข้างบนเลยมันน่าจะหนีแล้ว
นะฮะ
ยัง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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เรียบร้อยแตก
โหสุดยอดเลย เอ้ย เอ็ม พี ไฟว์ โอ้ เอา เอ็ม พี ไฟว์ ไหมฮะ
ไม่เอาเอาไปเลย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 
ถ้าถ้าไม่มีใครเอา ผมขอ เนี่ย
ผมขอหลีกนะ
เขาแต่งยังไงอะมันแพงขนาดนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มีคนมา
ผมผมรู้สึกผมแต่งผมมันไม่ไม่แพงขนาดนี้
มันมีศพอื่นด้วยนะลองดูดูดีมันไม่ได้มีตัวเดียว
ชั้นสองเลย
อืม
เนี่ยตรงบันไดนะครับ
Check the supplies.
เออสกาสองแสนแปด
อันนี้ไอ้น้อง เก้าเก้ามาเก้ามาเอานี่
หึ
เก้าเก้ามานี่เก้า เก้า นี่
อันไหน
ที่มัน
สกาเหรอ
นี่
เต็มแล้ว
Cancel.
สกาสกาครับ
นี่มาเอานี่สการนี้
อันนี้ มีสกาอยู่ในกล่องเลย
โอเค
ลูกไข่
โอ้โหว่าอยู่มันใส่กระสุนทอง
ไปเก้าสับสับสับเลยสับออกเลย
เดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่มีใครเอาเหรอ
อันนี้ห้องไหนอะ
อ่ะพี่เอาก็ได้มาพี่ว่างอยู่เปล่าพี่ว่างอยู่
มันใส่ไม่ได้อะกับกระเป๋ามันเป็น ยี่แปดช่องแล้วมันในนู่นอะ
เออสับเลยได้นะ
Reloading. Cover me.
สับเลยก็ได้
จับยังไงวะ
นี่ไง
เออ
สับโคลานไป
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างอันนึงข้างบนอันนึง เดี๋ยวพี่สับข้างล่างให้ก็ได้
เออสวิตช์
พี่รู้พี่
<laughs> สวิตช์ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็ไอแดนแดนมากับพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สอนสับแดนแดน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
แดนมานี่แดนไปไหนวะ
ครับผม
ไอไอบนมันไม่ยากหรอกอันล่างอะไรมันต้องหา
ไหนอ๋อนี่
นี่แดนคลิกคลิกที่คลิกที่ไอสีเขียวอะคลิกคลิกที่สีเขียวมันมันจะพาไปที่สับเห็นยัง
Roger.
เออนั่นแหละคลิกที่สีเขียว เองไปเลยไปดูเลยเดี๋ยวพี่หาของก่อน หัวเปิดมาแล้วด้วยว่ะ
ผมจับเลยนะ
สับเลย
นะฮะ สับ แล้ว
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
We're extracting here.
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
ออกอันนี้ออกอันนี้ออกไอตัวสามทีห้าสิบ
This way's safer.
เฮ้ยพี่ศพนี้ก็มีนะ
นะ
ศพตรงนี้ก็มี
มีใช่ไหมเออว่าอยู่
ที่ขึ้นทางไหนอะ
ตามมา
ขึ้นทางไหน
ตามมาตามมา
หลง อ๋อ
ใช้ปืนอะไร snipe ปะถ้า snipe พี่ถ้า
สไน
snipe พี่ขอนะ
สามสอง
พี่เอาเอาไปเล่นตาหน้า
อ๋อตรงนี้มันมีบันไดด้วยนี่หว่า
เฮ้ยพี่
เฮ้ยโห นี่ไงมาแล้วของแดงอีกสองช่อง มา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 จะได้ออกห้องอ้อกห้องพี่
โอ เพิ่งเคยเห็น
มามามา จะได้ออกจะได้เข้า safe พี่
เที่ยวเลย
โอเค
อันนี้อะไรอ่ะโอเค
เรามีเก็บปืนเอา
โอเค ว้าว
โอ้
เอาเข้า safe ไม่ได้ด้วยวะ เท่าไหร่อ่ะ ก็หกช่องนี่หว่าไม่เอาเข้า safe ไม่ได้วะ
มันเก้าช่องใช่ไหม
เออเอาเก้าช่อง เข้าไม่ได้ไปออก ไป
ไป
ออกกันนี่
We're extracting here.
คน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 
ทางไหน
คนคน ระวังระวัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตาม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 พี่มามันมีคนมาดัก ตามพี่มามานี่
แล้วผมตามคนรู้ทางนะผมไม่ไม่รู้ทาง อ๋อไอ้รูที่ผมถามอันนี้ว่า เออ คนละรูนี่หว่า
Let's go.
เดี๋ยว มีคนดักนะ ตามมาตามมา ไปไหนดีวะต้องผ่านทางนู้น
อ๋อ airdrop มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ข้างหน้านี่เลย
อืม ตามมาตามมา ตามมาตามมาเร็ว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  น้องน้องนำหน้าได้ไหม
ผมสแกนได้นะ
เออสแกนเลย
Trust me, I won't miss a beat.
เสียงมันอยู่ฝั่งซ้าย
มามามา
I have cover here.
Bird is thirty seconds out.
ข้างในนู้นไม่มีอะไรใช่ไหมพี่
Let's go.
ไม่มีไม่มี
เสียงมันอยู่ฝั่งนั้นนะ
This way.
Placing crawler nest.
เข้ามาดิโดดเข้ามาดิ
Ten seconds left. Be ready to go.
อ้าวฝั่งนู้นด้วยวะ
มาใช่
<laughs> โดนเห็น
เออฝั่งนั้นจริงด้วยฮะเมื่อ กี้เต็มเต็มตาเลย
The egg's the basket. Welcome back.
โอ้ผมมี quest ไอ้ของด่านนี้ด้วยออกสำเร็จสองครั้ง
อืม